12 12
กรรมการสั่งไปวัวครับกรรมการสั่งไปวัว
หน้าตัวแดง
อ้าว เอ้ยงัวตรงหัวตะเขาได้เสียทุกกรณีนะงัวตรงหัวตะเขาได้เสียทุกกรณีไอ้แดงแดงไปไอ้ดำแดง ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ
วัน ว่าที่อันเอ้ยเรา
ไอ้แดงแดง ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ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  แดงนี่ดูหนาๆกว่านะครับตัวดำนี่ยาวนะ ไอ้แดงแทงไป ดำเกียร์หน้าไป ดำต่อหน้าดำต่อหน้าดำไอ้แดงแทงไอ้แดงแทง ทุกห้องมาทุกลายครับเอาสมาชิกบุกได้บุกนะบุกได้บุกนะ
Phải bao nhiêu anh qua đó hả? Ờ, qua hả? Về thôi hả? Ai chỉ về thôi. Ai là thiếu? Tôi kêu là.
เอ้ยเอ้ย แดงแทงไปแดงแทงไป แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงไอ้แดงแทง ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ
อยู่ไปตกล้อ วัวอยู่ โอ้ยอยู่นั่นแหละ
แดงซ้ายดำขวานะแดงซ้ายดำขวานะแดง
แบงค์ FC บอกว่าไม่ต้องจับที่วัวแล้วจับที่น้องสองคนเลย FC ว่าอย่างนั้น ว่าใส่
ไอ้แดงแดง
ใส่ตรงที่สองไปหลุด
ไม่กับแพ้ไม่นะไม่กับแพ้ไม่นะสมาชิกนะ
ตอนนี้
ไม่กับแพ้ไม่นะ
น้องก็ใส่ ถ่ายน้องเก้าน้องเก้าแต่ว่าเล่นเชียร์หน่อยนะ ทหารจี ทหารนะ
ไอ้แดงๆไป ดำก็ตั้งเขาดีนะครับตั้งเขาดีนะ
วิดีโอจ้าเนาะ
ตัวดำนี่ตั้งการดดีนะสมาชิกนะมารวมนะมารวมนะ
วิดีโอ
เฮ้ยดำมากมาดำดอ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  ดำคมไป โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายหลาย สงสัยจะชนะเยอะแล้วเนี่ย กะคอมันแห้ง แดงจะแดงกว่านะแดงจะแดงกว่านะ ดำรอไปดำรอไป มีมาหน้ามาหลังนะตัวดำนะมีมาหน้ามาหลังนะ แดงอะขยันออกอาวุธนะครับตัวแดงขยันออกอาวุธนะ ตัวดำนี่ ชิบาโบนะครับบ้านชิบาโบ เอ้ยแดงแดง ถ้าถึงนี่มีติดได้นะมีติดได้นะตัวแดงนี่ขยันออกอาวุธนะครับ
ไม่ดูแล้วครับวัวอ่ะคอนเทนต์
มัดเย็บนะมัดเย็บนะ
น่าจะ
ดำต่อนะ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  เฮ้ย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  ไอ้แดงว่าจะได้ไอ้แดงแทง
ไอ้แกนเดี๋ยวส่งตัวก็เอามาส่ง
มีมาหน้ามาหลังนะครับมีโยกแทงนะโยกแทงนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยดำยอดไปดำยอดไปแดงกลับมาหัวตรงหัวตรง
ไม่ดูแล้วครับบัว
แดงพักไปแดงพักไป
เมียบอกว่าใช้สอง
ดับจี้มา
ใช้บัว
หัวห้างหัวห้างใครแทงก่อนใครเอา ส่งเข่าได้กันนะครับส่งเข่าได้กันนะ ใครจะโดนก่อนใครนะครับใครจะโดนก่อนนะ มีไปยอดนำทั้งคู่นะครับ มีหมัดหน้ารบกวนทั้งคู่ อุ้ย ฝนจะตกกันนั่นลมมาบึ้มๆแล้วสมาชิกเลย
คือเนี่ย
ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้าย
มองติดใช่เหรอ
พี่เลี้ยงบังกล้องครับพี่เลี้ยงบังกล้องครับ
จะไม่ดี
ดำกอดไว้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  แดงพิงเลยนะแดงพิงดำยี่ท่อดำยี่ท่ออย่างนาอย่างไอ้แดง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงแดง ราคาไหลต่อไปดำนะไหลต่อไปดำนะ
น่าจะ
แดงซ้ายดำขวานะแดงซ้ายดำขวานะ ไอ้แดงแดง เริ่มมีแผลแล้วนะตัวดำหลังน้นหลังคอมีแผลแล้วนะ7 นาทีผ่านครับ7 นาทีผ่าน7 นาทีผ่าน ไอ้แดงแดง
แดงไม่ผ่าหรอ ยังจะอะไรผ่า ตายหมดก็ซ้อนจะท่าน ผ่า ก็เป้าหรือผ่าจี ก็เป้า ก็จะไม่ผ่าก็ไม่ผ่าจะกูแล้วเนาะจะ ไม่ผ่าชี้อย่างไร
ตัวดำอยู่ขวานะดำอยู่ขวานะแดงพักมาแดงพักมาแดงพักมา
ก็เป็นอย่างก็เกิดมาก็เดี๋ยวมันเกิดเนี่ย มันจะเจ๊อ่ะ เนี่ย
แดงเข้ามา ราคาทรองราคาทรองราคาทรองบนรอบมีเรียกร้องนะเรียกร้องนะไอ้แดงแดง เฮ้ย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  ทางชนนี่ใกล้ๆกันนะครับมีหยอดถอยโยกนะ แดงแดงมา
ใช่ใช่ใช่ต้องเยอะ พอสนามไปเลยไปเลย ไปหน้าสนามศูนย์สามเปิดได้เชียร์ลูกหลานน้องๆเขาหน่อยพี่ตี ตัวแดง
อยู่หน้ากล้องนี่นะครับไฟแดงนะขวามือนะขวามือตัวแดงนะ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงขยับนะครับบังกล้อง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงถอยนิดนึงครับพี่เลี้ยงบางกล้องครับ
ราคาดันรองมานะแดงแดงไป มีมาหน้ามาหลังนะมีมาหน้ามาหลังนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชียร์อยู่ เอาแล้ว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  บอลเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้เนี่ยชูสองนี้ให้มึงแล้วบอลเขาบอกตัวนี้ขอสองที ท้องเสียแน่ ไม่ได้นอนแน่ใช่ไหมคืนนี้
ถ้าเมียบิดหัว
ใช่ไหม พี่อัน บอลบอกว่า เมียอยู่ดูเด็กไม่ได้ ก็เลยไล่เมียไปนอนในรถจะได้ดูเด็ก
นั่งดู YouTube อยู่หรือเปล่าไม่รู้ นั่งดู YouTube อยู่ในรถหรือเปล่าไม่รู้
วันนั้นผมโดนนะพี่ วันนั้นผมโดนไอ้ที่ไฟที่แล้วผมบอกว่าพี่วันนี้ผมไม่ถือกล้องพี่เด็กไม่มา เด็กไปแคปตรงนั้น
เรียบร้อย
เมียไม่เห็นนะ บอกฟังให้ดูไลฟ์สดใช่ไหมฟังย้อนกลับแล้วบันทึกวิดีโอ
อ๋อ อัดไว้
ตอนนี้ไม่มีแล้วพี่
เราประวัติไม่ดีหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มีแล้วเด็ก
ไอ้ อย่าหัวเรือเรือนะหัวเรือเรือมีใครแววได้นะใครแววได้นะแดงแดง ดำแดงแดงแดง ตัวดำเนาะดำแพ้ใหม่เนาะดำแพ้ใหม่
ตามท้ายใหม่
แดงใหม่นะดำ
แพ้ปีที่แล้วแล้วพี่
แต่แพ้หยุดไปนานนะครับหยุดไปนาน ไปฟักฟื้น ไปเก็บตัวนะครับเก็บตัวเมิน แดงในใหม่นะแต่ขยันน้องอาวุธนะครับตัวแดงนะ มี
เอ๊ะเชียร์
บัตรเย็บกอกวนนะครับ
ร้อง
ลบ
เพลงจังวะ
ชวนลบตลอดนะชวนลบตลอด 12 นาทีผ่านครับ12 นาทีผ่าน ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้าย ดำกันไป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  ไอ้แดง ทางนะตัวแดงนี่ดูแล้วว่าเป็นทางนะครับทางนะ ถ้าเป็นมวยกับประเภทว่า footwork นะ footwork นะเต้นเต้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใครบอกไปเล่นถอยนิดนึงบังกล้องอยู่ ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
ดำแกไป แดงแดงบ้าแดงแดง หน้ากล้องนี่ตัวดำนะหน้ากล้องนี่ตัวดำนะสมาชิกนะ
นี่พี่หันไปฝั่งนี้กองของ
ไหน
เนี่ยกองของ
<laughs>
ไม่ดูแล้ววัว
แดงแดง
มาอยู่กับพ่อเลยขึ้นมาไม่ต้องไปมาเอาขึ้นมา นี่เราเข้าไปร้านแล้วนี่เรา
ไอ้แดงพักไป มันอยู่ตรงเพศ มุบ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  มุบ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 
ครับ
ราคาอยู่ดำนะเซียนเชื่อนะตัวดำเซียนเชื่อนะ แต่ไก่ยังมี แพ้ในใจอยู่นะแพ้ไหมนะไอ้ดำอัดป่ะ น่าจะแพ้มาดีนะครับน่าจะแพ้มาดีนะ
เอเป็นเพื่อนพี่เอเป็นเพื่อนสองคนด้วย
เอ้ยแดงแดงมาเอ้ย กองเชียร์เยอะนะ
ไม่ใช่แม่สนามถือแพนด้าใช่ไหมช่วยน้องเขาเชียร์ก่อน น้องเชียร์มันช่วยน้อง
เอ้
กูจะน้ำไปฮะ อย่านะอย่าหลุดมาหากูนะมึง อาจจะไปเห็นนะถ้าเป็นน้องไก่ยอ
ไอ้แดงๆมาดับพักไป
นั่นเดี๋ยวไปที่ ค่าตัว เสียแบล็ค กับลังสัตว์สไลด์
แดงดีมา เชียร์กันมันสมาชิกเอ้ย ท่านรองนะท่านรองนะ เฮ้ย ราคาท่านรองนะท่านรองนะท่านรองนะท่านรอง ราคาท่านรองนะราคาท่านรองนะราคาท่านรองราคาท่านรอง
ไม่เชียร์มาตลอดเนี่ย
เขาเชียร์ตัวสองคนนี่ก็นี่
เหรอไม่อยากมาเชียร์มาเชียร์
17 นาทีผ่าน17 นาทีผ่านสมาชิก ราคาข้ามมาอยู่แดงนะราคาข้ามมาอยู่แดงนะสมาชิกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะไอ้แดงแดงไป ราคาข้ามมาอยู่แดงนะราคาข้ามมาอยู่แดงนะ เฮ้ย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 ใครยอกใครไอ้แดงแดง ยอกนะตัวแดงยอกนะตัวแดงยอกนะ เฮ้ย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 ไอ้แดงแดงอัดไปกับท่อนแขน ฮะ
ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนเลนก่อนเปลี่ยนเลนก่อน
เป็นเล่นนะ
ใกล้ใกล้มันไม่ค่อยชัด แดงต่อหน้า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  เฮ้ยแดงอัดไป
หมดเพียง หนึ่งสอง
18นาทีผ่านนะ18นาทีผ่านนะ18นาทีผ่านนะสมาชิกนะ หัวคู่ที่6นะคู่ที่6นะยัง ไอ้แดงแดง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดำมาได้ดำมาได้ แดงต่อนะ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 
พี่เขาตัวนู้น
ยิ งชนยิงเข้าทางตัวแดงนะครับตัวแดงนี่หยอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยอกใครใครยอกใครเอ้าไอ้แดงแดงใครยอกใครใครยอกใคร สาวสองคนนั่นเป็นกองเชียร์ตัวแดงนะครับตัวแดงนะมีแต่คนเชียร์ตามนะครับมีแต่คนเชียร์ตามนะ ไอ้แดงแดง ดำเบียดมาดำพากันมา แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะหัวห้างหัวห้างเอ้ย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  แดงตามไปดำหน่อยนะดำหน่อยนะไอ้ดำไปไอ้ดำไปจะดาไอ้ดำไปจะดาไอ้แดงแทงไป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยดำหน่อยนะตัวแดงโยกนะตัวแดงโยกนะแต่ตัวดำนี่ยักถอยทางหรือถอยอย่างนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเปิดไฟเลี้ยวใครจะเปิดไฟเลี้ยวเอ้าเอ้าเอ้า ดำแพ้ไม่อยู่นะดำแพ้ไม่อยู่นะแดงไม่นะแดงไม่นะ เฮ้ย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 ไอ้แดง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 ไป แดงต่อค่อนข้างจะลึกนะสมาชิกนะแดงต่อค่อนข้างจะลึกนะ อย่าข้าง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  ไปแล้วไปแล้วดำวิ่ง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 แดงได้มาเดียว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  แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงต่อแพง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  นกสมาชิกคู่นี้นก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  กองเชียร์กันนกแล้ว แดงชนะเลยนะแดงชนะเลยแดงชนะเลย แดง ลังสาดเพชรจอมเซียนนะครับแพนด้านะฝ่ายโคสหายก้าวไกลนะครับเป็นฝ่ายชนะนะ พิชิตเงินรางวัล200,000 บาทไปครองนะครับ
21 นาที 21